ใช่บรรยากาศ
สวัสดีค่ะอยู่ช่อง Party Channel นะคะ วันนี้เรามาที่
ตลาดกินเดย์ไนท์พระรามสองค่ะ
ตลาดกรีนเดย์ไนท์นะคะ เข้ามากินเข้ามากินก๋วยเตี๋ยวเลือดแล้วเข้ากสิกลับนะคะ ทุกคนบอแมนมาซื้อของ <laughs> บอแมน
บอแมน
ออเดิร์ฟนะคะ ออเดิร์ฟ
อุ๊ยอุ๊ย
<laughs> ออเดิร์ฟก่อนก๋วยเตี๋ยวมา
เหมือนจะหิวนะเหมือนจะหิวนะ
โอ้โห
หิวไหม
ก็หิวแหละ
หิว <laughs> ก็หิวแหละดูออก
โอ้มาแล้วค่ะทุกค
แต่มันไม่ใช่ของเรา
น
มันเป็นของเขาอะ
แล้วก็ไปแล้วค่ะทุกคน
อันนี้ของเรา
เอออันนี้ของเราเส้นเล็ก
อุ๊ยอยากกินอ่ะ
เส้นเล็กหนึ่งถ้วย เหลืออีกสองถ้วยนะคะ อืม เส้นนุ่มมากค่ะ
ว้าวว้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขโมย
อืมฟินมากนะคะ
อืมอืมอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
เอ้าหาย
อะไรอ่ะ
ทุกคน
ฉันก็ยังนะอะไร
แป้งขโมยหมูนี่ไง
อะไร โอ้โห
เนื้อเปื่อย
น่า เอาชนหน่อย <laughs> ชนหน่อย
แจกกัน ชนแก้ว
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยนะ อันนี้ของใบปอนะคะ
อร่อยหนูไม่ได้ใส่น้ำตาล หนูใส่แต่น้ำส้ม แล้วก็ถั่วแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ ขอถั่วหน่อยอ๋อขอ
รู้สึกเรื่องมากว่ะ เมื่อกี้บอกไม่เอาอ่ะ
ถั่วงอก
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ให้พี่หนิงถ่ายให้
ขายกันนะ
เอาไป
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
แป้งทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
เมื่อกี้มีคนแอบตับค่ะทุกคน
ลักหมู
มีชิ้นเดียวเอง
ลักหมูเฮ้ย
อะไร
จับขโมยได้ ขโมยลูกชิ้น
อะไรไม่เอา ขโมยที่ไหน
ขโมยลูกชิ้นเมื่อกี้สองลูก
อืม
ขโมยลูกชิ้นเขาสองลูกเมื่อกี้
เอาตรงไหน ไหนหลักฐาน ไหนหลักฐาน
นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
อ่าอ่าไหนหลักฐานเอามา
โอ้ย
เอาที่ไหนไม่ได้เอา
ขโมยดูดิ
อ๋อของตัวเองได้กี่ลูก
อะไร คุณใบนะคะคุณใบกินหมดแล้ว อืม อืม
ไม่เคยมานั่งกินเลยเหรอ
ฮะ ไม่เคย กับเพื่อนพี่ก็จะไม่มาเพราะว่า ตั้งแต่ตั้งแต่โควิดแล้วก็ไม่ พี่มานั่งกินครั้งหนึ่งกับปอที่ กินด้วย ขนมจีนใช่ไหม